น้องอันดามาทำอะไรคะวันนี้ หึ น้องอันดามาทำอะไร
มาถ่ายคลิป
มาถ่ายคลิป ถ่ายคลิปกับใคร
กับพ่อ
อืม มาถ่ายคลิปกับพ่อเหรอ จ้าทุกคน พาน้องอันดามาเล่นนา มาเล่นอยู่นานะคะ ธรรมชาติตอนเย็น พอดีเลย นี่ มาเจอพี่คนนี้เรามาถ่ายคลิปรถไถ สงสัยเราเป็นยูทูบเบอร์เหรอมั้ง ธรรมชาติตอนเย็นนะคะ สวยสดใสเสมอ ช่วงตอนเย็น แดดร่มลมตก ค่ะ พาลูกมาเล่นอยู่นา ญาติๆกันเนี่ยแหละค่ะ เด็กน้อยไม่ค่อยมา ไม่ค่อยได้มาสัมผัสกับ นาสักเท่าไหร่อยู่แต่ในบ้าน วันหยุดปิดเทอมก็ถึงได้พามา
แม่หนูมีตังค์
มีตังเหรอ มีตังกี่บาท
ใจ แต่แล้ว
อืม เด็กๆนะคะ เขาก็จะเล่นตามภาษาเด็กๆเอง
แม่จ๋าหนูไปไม่ได้
ถ้าไม่ใช่ช่วงปิดเทอมก็ไม่ได้มา วิวทิวทัศน์ธรรมชาติตอนเย็น สบายตาสบายใจ พักผ่อน
แม่อย่าบอกว่าจะเหยียบไส้เดือน
ฮะ
อย่าเหยียบไส้เดือน
อย่าเหยียบไส้เดือนไหน
นี่
ว้าว น้องอันดาบอกว่าอย่าเหยียบไส้เดือนดูสิ
มันมันเป็นเจ
ฮะ
มันเป็น
มันเป็นอะไรลูก
มันอืมมันน้อย
ไหนดูสิ ดูไส้เดือนอันดากลัวไหมน่ะ
วัว
ไหน ไหนไส้เดือนแม่ยังมองไม่เห็นนี่ไง อ้าย
มันตัวเมียนั่นอันนี้มันตัวเมีย
อะไรนะ
ตัวเมีย
ตัวเมีย รู้ได้ไงว่าตัวเมีย
เอามันอยากหาพ่อ
เอ้า น้องอันดาได้เหยียบมันหรือเปล่า
ไม่ได้เหยียบ
ไม่ได้เหยียบ โอ้
แต่ไม่เอาเหยียบ
ความน่ารักความสดใสของเด็กๆนะคะทุกคน เด็กๆก็จะใส่ซื่อบริสุทธิ์อย่างนี้แหละตามภาษาเขา <chuckles> ไปเดินเล่นตรงนู้นไป
ไม่อ่ะ
ไปเร็ว
ไปกับลาอ้อนเหรอ
โอ้ไปเดินเล่นทางนู้นนู่นนู่นทางนู้น เดินไปเลยเดินไป
อืม
<laughs>
อืม
อืมนาข้าวเขียวชอุ่ม มีเถียงนาน้อยๆ
ทำไมมีข้าวด้วยล่ะไม่เห็นเกิดเลย
ตรงไหนลูก
นู่นน่ะ
เอาคอย
ไม่เห็นเป็นสี
สีอะไร
สีเหลืองอ่ะ
อืม
ไงสีเหลือง
สีเขียว
ไง
อืม นาข้าวกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาไปเลย ไปลูกไปเดินเล่นทางนู้น ชีวิตเด็กบ้านนอกก็จะอยู่ตามแบบนี้แหละค่ะทุกคน อยู่กับความเป็นบ้านนอกบ้านนอกบ้านบ้าน
แม่ตัวนี้ที่เกิดมา
อะไรนะลูก
ตัวนี้เกิดมาใหม่
อ๋อต้นหญ้า
ไม่ใช่
แล้วเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เปื้อนนะ ขี้ดิน
ที่ยิงเขาถ่ายไปแล้ว
อืมเขาไถเหรอ
นั่น
อืม โอ้อันดานี่ไส้เดือนอีกแล้วลูก
นั้น
ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมโอ้ไส้เดือนขึ้นมา
ตัวผู้แล้ว
รู้ได้ไงว่าเป็นตัวผู้ลูก
เอ้า มันโดนมดกัดแล้วกลายเป็นตัวผู้
มันโดนมดกัดแล้วกลายเป็นตัวผู้ตายแล้ว ดูเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไหม เห็นไหมมันกระดืบกระดืบไป กระดืบกระดืบไป
แม่ โอ้ยหนูดูยูทูบแล้วมี มีที่ดูดมี มันมันเห็นปิง
ปิ้งอยู่ไหน
ปิง ปิง มีที่หนูดูไปแล้ว
โอ้ดูจากไหนล่ะ
มันมีลูก หนูหนู หนูหนูบอกว่าลุงลุงไปหา ลุงลุงบอกว่า ไปเล่นนะไม่ไม่กลัวปิงจะลุงบอกว่าจะจับกินให้หมดเลย
โอ้ดูใน YouTube เหรอ
ใช่
อืม
อันนี้มันอยู่กับลูกมันนะ
อืม
อยู่ตรงโน้น
นี่แหละจ้ะทุกคนดินบ้านนอกบ้านนา
จับ จับไป
ก็จะไม่ค่อยมีสารเคมีเท่า
แม่จ๋า เอาตัวผู้มาอยู่ตรง เอาตัวมีเอาเอาตัวบีไปหาแม่มันไหม
อืม อืมเอาไว้นี่แหละลูก
ทำไม มันมาหนูหนูจะ
ที่นาตามท้องทุ่งท้องนาอยู่บ้านนอกแบบนี้นะคะทุกคน จะไม่ค่อยมีสารเคมีก็จะมีไส้เดือน ถ้ามีไส้เดือนแสดงว่าดินดี ไม่มีสารเคมี ธรรมชาติล้วนๆค่ะทุกคน ว้าว
น่ารักมาก
น่ารักมากเลยเหรอ อันดากลัวไหม
ใช่ หนอนกินตัวใดน้อยกว่า ไงบนมาแล้ว
อืม
น้องมากน้องมาก
ชีวิตแบบนี้ก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่ง ธรรมชาติล้วนๆ สุขกายสบายใจก็อยู่ที่บ้านเราเนี่ยนะคะ
ที่บ้านแม่เหรอ แม่อย่าเหยียบไส้เดือนนะ
หืม
อย่าเหยียบไส้เดือน
หืมไส้เดือนมันไปแล้ว
เอ้าอยู่ไหน
นั่นไงอยู่นู่นแหละไปไป เดิน
อืม
นี่แหละนี่แหละค่ะทุกคนเขาเรียกว่าความสุข
ปวดอีกแล้ว
ความสุขที่หาไม่ได้นอกจากการ มาสัมผัสด้วยตัวเอง
ดูที่คน
หืม
เพื่อนอีกแล้ว
นั่นเปื้อนเลยไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวเราไปล้างใหม่ได้นะไปล้างมือได้
จ้า แม่หนูเช็ดอยู่เสื้อแล้วมันก็ซักเลยนะ
ไม่อย่าไปอย่าไปเช็ดที่เสื้อสิมันเปื้อน
อยากไปล้าง
เราจะล้างมือที่ไหนลูก
เอาขวดน้ำไหม
ไม่มีไม่มี
เอา ขวดน้ำอยู่ที่บ้านเนี่ย
โอ้กลับไปล้างที่บ้านไง
ไม่ไงที่โคลน
อืม
เปื้อนไปหมดเลย อุ้ย แต่ที่โคลนแม่
นั่น
ไม่เป็นไรเกียก็รักอ่ะ
<laughs> ไปไปเดินลูกเดินเร็วเดินนำหน้าเลย
เอาแม่ น้ำเน่า
ความสุขของเด็กๆช่วงปิดเทอมนะคะทุกคน ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ฝากติดตามสาวบ้านคลองแฟนเพจด้วยนะคะ เราจะไปทำกิจกรรมอะไรกินอะไรก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ
แม่จ๋า จ๋า
จ๋า
ทำไง
สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ